อ่า
นะฮะโดยโดยเกษตรจริงๆเราใช้วัตถุอันตรายประเภทที่สองกับสามสองเนี่ยจะประเภทของลักษณะของ ชีวภัณฑ์
อ่าอ่า
นะสามเนี่ยเป็นวัตถุเคมีที่เราใช้โดยปกติแต่คราวนี้ตัวของน้องเนี่ยมันเป็นประเภทที่สี่
อ่า
ประเภทที่สี่เนี่ยคือห้ามใช้นอกการเกษตร
อ่า
มันจะ ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
เอาผิดกฎหมาย
นะ ในเรื่องของพรบพระราชบัญญัติ วัตถุอันตรายเนาะอันนี้ก็เลย เข้าเข้าข่ายความผิดเลยนะครับ
อ่าอ่า
ซึ่งไม่ใช่ว่าจะเป็นตัวเม็ดมิวตัวเดียวจริงๆมันมีหลายตัว
อ่าอ่า
นะฮะอย่างเช่นตัว
ตัวอย่างเปล่าๆเตรียมมาเลย
อันเนี้ยอันเนี้ยถ้าดูในลักษณะภายนอกเนี่ยเข้าใจว่ามันเป็นยากำจัดวัชพืช
อ่าอ่าอ่า
ถูกต้องไหมครับ
นี่นี่คืออะไรพูดมาเลยอ่ะจะได้
แล้ว อันเนี้ย
ตัวไหนเป็นเป็นยาเผาไหม้ครับยาเผาไหม้
มาตั้ง เนี่ยเนี่ยมันจะอ่านอ่านหน้าตรงนั้นน่ะไอ้คือยาอะไรบนตรงมา
อันนี้คือ
อ่ายาเผาไหม้ครับ
อ่าพาราควอต
อ่าพาราควอตใช่
ใช่พาราควอตใช่ไหม
คือ อ่าสัมผัสสัมผัส
ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเค
กลไกคือสัมผัส
อ่าโอเค มีอีกตัวหนึงไอ้ตัวอย่างนี้ ครับนะ
ตัว
ตัวนี้
ตัวนี้
อันนี้อันนี้
น่าจะเป็นธาตุอาหาร
ใช่ใช่